ครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับผมคันนี้จะเป็น ยามาฮ่า มีโอ นะครับ125นะครับผม รอบคันนะครับสีสันนะครับผมสวยตามสภาพมือสองนะครับคันนี้ จะเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ มีเล่มชุดโอนเปลี่ยนชื่อครบนะครับผม มาดูนะครับ ระบบ ไฟหน้าปัดไมล์นะครับตามนี้เลยนะครับ สตาร์ทระบบสตาร์ทนะครับ ติดง่ายนะครับผมคันนี้ระบบไฟนะครับติดครบทุกจุดนะครับ เดินเบานะครับ นิ่มๆเลยนะครับเสียงนะครับผม เครื่องนะครับ นิ่มๆเลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับผม หรือมาลองขับดูได้นะครับพิกัดเมืองยโสธรนะครับผมเลี่ยงเมืองมาทางอำนาจเจริญนะครับผม หรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะครับมีบริการจัดส่งนะครับทั่วประเทศนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับใช้งานคุ้มนะครับผม ครับ